Hello everyone, welcome to online class. Today I'm Teacher O. How are you today? I hope everyone will be happy today. Today I'm very happy to see you between COVID crisis. And although we have COVID crisis, we can learn together by online. It is very good thing. ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้ Teacher Oak ค่ะ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาพบกันกับคลาสเรียนออนไลน์ในครั้งแรกของเรานะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีไหมคะสำหรับ Teacher วันนี้มีความสุขแล้วก็สบายดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ Teacher ได้เจอกับนักเรียน ถึงแม้ว่าเราจะมีสถานการณ์โควิดนะคะ แต่เราก็ยังได้เรียนร่วมกันนะคะ ค่ะ โอเค so today what topic that we will teach you? Let's go to see together. Let's go.
ค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้ของเรานะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง parts of speech ค่ะ Parts of speech คืออะไร Parts of speech นะคะ ก็คือชนิดของคำ การแบ่งชนิดของคำนะคะ นักเรียนเราจะแบ่งตามหน้าที่ของคำในประโยคเป็นหลักค่ะทำไมเราจึงต้องเรียน parts of speech เพราะว่า parts of speech เนี่ยจะทำให้เราสามารถเข้าใจและก็ใช้คำในภาษาอังกฤษได้ถูกต้องมากขึ้น หมายถึงว่าเมื่อนักเรียนรู้จัก parts of speech ชนิดของคำและหน้าที่ของคำแล้ว นักเรียนจะสามารถนำคำคำนั้นไปวางได้ถูกตำแหน่งในประโยคค่ะ เดี๋ยว teacher มีตัวอย่างให้ดูนะคะ ก่อนอื่นเราไปทบทวน parts of speech กันก่อนนะคะ parts of speech มีทั้งหมด 8 ชนิด 8 ชนิดนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันบ้างแล้วนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 คำนาม คำนามเราเคยเรียนกันมาแล้ว เราเคยเรียนกันมาแล้วใช่ไหมคะ ก็เหมือนภาษาไทย คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์ สิ่งของสถานที่ ยกตัวอย่างคำนามก็เช่นคำว่า pen pencil dog cat ก็คือคำที่เราใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ทั่วๆไป ข้อที่ 2 parts of speech pronoun pronoun คืออะไร pronoun คือคำสรรพนาม คำสรรพนามก็คือคำที่เราใช้แทนคำนาม เวลาฝรั่งพูด ครั้งที่สองเขาจะไม่พูดคำนามคำเดิม เขาจะมีคำที่ใช้แทนคำนาม ยกตัวอย่างคำสรรพนามที่เรารู้จักกันดีก็เช่น ประธานในภาษาอังกฤษของเราค่ะ ก็คือ I you we they he she it ต่อไปนะคะ verb verb อันนี้เราจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ verb ก็คือคำกริยา คำกริยาในภาษาไทยคืออะไรคะคำกริยาก็คือคำที่ใช้แสดงการกระทำใช้บอกกริยาอาการ ยกตัวอย่างคำกริยาก็เช่น eat ใช่ไหมคะ กิน walk เดิน drink ดื่ม ก็คือคำที่เราแสดงอาการโดยทั่วๆไป ต่อไปชนิดที่ 4 adverb adverb ก็คือคำกริยาวิเศษใช้สำหรับขยายคำกริยา อันนี้ parts of speech ทั้ง 8 ชนิดวันนี้ teacher นำมาทบทวนอย่างกว้างๆ เดี๋ยวในบทเรียนต่อๆไปนะคะ เราจะเรียนเจาะลึกเข้าไปในแต่ละชนิดนะคะ ชนิดที่ 5 คือ adjective adjective นี่นักเรียนก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ adjective ก็คือคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์ เช่นเดียวกันเหมือนกับภาษาไทยค่ะ คำคุณศัพท์ก็คือคำที่ใช้ขยายคำนาม ยกตัวอย่างเช่น ปากกา ถ้าเราจะขยายลักษณะของปากกา เราอาจจะบอกว่าปากกาสีแดง ภาษาอังกฤษเราก็จะพูดว่า red pen เพราะฉะนั้น red ก็คือคำคุณศัพท์ ชนิดที่ 6 นะคะ preposition preposition คือคำบุพบท คำบุพบทจะใช้ระบุบอกเวลาตำแหน่งสถานที่ ยกตัวอย่างก็เช่นคำว่า in on at ต่อไป conjunction conjunction คือคำสันธาน คำสันธานเรามีไว้ใช้เชื่อมคำและเชื่อมประโยค ยกตัวอย่างเช่นคำว่า and และ but แต่ ต่อไปชนิดที่ 8 interjection interjection ก็คือคำอุทาน คำอุทานที่เราแสดงบอกความรู้สึก เช่น wow oops oh นะคะ อันนี้คือความหมายอย่างกว้างๆ teacher นำมาทบทวนว่า parts of speech เนี่ยมีอยู่ 8 ชนิด วันนี้อยากให้นักเรียนเน้น ให้รู้จักชนิดของคำเพื่อที่ว่าจะนำคำนั้นไปไว้ในตำแหน่งในประโยคได้ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาลองดูประโยคนะคะ ประโยค ความสำคัญของ parts of speech ยกตัวอย่างประโยคแรก I am American I am American คือผมเป็นคนอเมริกัน คำที่ teacher วงไว้ก็คือคำว่า I ใช่ไหมคะคำว่า I เป็นคำสรรพนาม เมื่อเรารู้ว่า I เป็นคำสรรพนาม หลักของภาษาอังกฤษคำสรรพนามจะอยู่ในตำแหน่งประธาน เพราะฉะนั้น I จึงอยู่ต้นประโยค ต่อไปประโยคที่สองคำว่า tall คำว่า slim ประโยคนี้ I'm tall and slim ผมตัวสูงและเพรียว tall and slim เป็นคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์จะไว้ขยายคำนาม อยู่ในตำแหน่งได้สองที่คือหน้าคำนามกับหลัง verb to be ในประโยคนี้อยู่หลัง verb to be เห็นไหมคะ ถ้าเรารู้จักชนิดของคำเราจะสามารถนำคำนั้นไปวางไว้ตำแหน่งต่างๆ ได้อย่างถูกต้องนะคะ ต่อไปประโยคที่สาม I can play tennis. I can play tennis. Play play ตัวสีแดงนะคะ เป็นคำกริยา คำกริยา อยู่ตำแหน่งหลังประธาน เพราะฉะนั้น play จะไม่มาอยู่ต้นประโยคแน่นอน ทีนี้หลังประธานในภาษาอังกฤษเมื่อเรียนลึกลงไปก็จะมีทั้งกริยาแท้และกริยาช่วย เมื่อนักเรียนสามารถแยกชนิดของคำได้ถูกต้อง นักเรียนก็จะวางคำในตำแหน่งต่างๆ ได้ถูกต้องนะคะ ต่อไป and I can run fast. I can run fast. Fast ตัวนี้เป็นคำกริยาวิเศษ เมื่อเรารู้ว่า fast เป็นคำกริยาวิเศษ คือคำที่ขยายคำกริยา ตำแหน่งก็จะอยู่หลังคำกริยา เห็นไหมคะ ความสำคัญของการที่เรารู้จัก parts of speech จะทำให้เรานำคำต่างๆ ไปวางในตำแหน่งได้ถูกต้องค่ะ ต่อไปทีนี้นักเรียนก็ต้องมารู้จักประโยคในภาษาอังกฤษ เหมือนภาษาไทยค่ะ ประโยคในภาษาอังกฤษเหมือนประโยคในภาษาไทยคือส่วนประกอบก็ต้องมี subject บวก verb ก็คือประธานบวกกริยา อันนี้คือโครงสร้างหลักเลยนะคะ ประธานบวกกริยา แล้วต่อไปที่ตามมาจะเป็นส่วนขยาย ยกตัวอย่างประโยคแรก she works เธอทำงาน ประธานคือ she works คือคำกริยา ประธานต้องอยู่หน้าคำกริยา ต้องเรียงว่า she works เราไม่สามารถพูดได้ว่า works she เห็นไหมคะ การเรียงลำดับคำต้องมองให้ความสำคัญกับ parts of speech ต่อไป she works hard. She works hard. เราจะขยายต่อประโยคให้ไปมากขึ้นโดยนำคำสั่งโดยนำคำต่างๆ มาใส่ในประโยค เราก็ต้องทราบชนิดของคำ เราจึงจะไปเรียงได้ถูกต้อง Hard Hard ตัวนี้เป็น adverb กริยาวิเศษ ตำแหน่งของ hard จึงอยู่หลังคำกริยา เวลาเรานำ hard มาวางเราจึงต้องพูดว่า she works hard ต่อไปค่ะ ประโยคต่อไป A pen is on the table. ปากกาหนึ่งด้ามอยู่บนโต๊ะ ประธานคือ a pen กริยา verb to be is ถือว่าเป็นคำกริยา เพราะฉะนั้นอยู่หลังประธาน เสร็จแล้วตามด้วยส่วนขยาย อันนี้เรียงลำดับประโยคยังไงก็ต้องเป็นประธานบวกคำกริยาเห็นไหมคะ ต่อไปอีกหนึ่งประโยค เมื่อต้องการจะพูดถึง a pen อยากจะพูด a pen ให้ขยายมากขึ้น เราก็นำคำว่า red ซึ่งเป็นคำ adjective มาใส่ ทีนี้นักเรียนก็ต้องรู้จัก parts of speech ว่าคำว่า red เป็นคำ adjective คำ adjective จะต้องอยู่หน้าคำนาม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียงลำดับคำในประโยคว่าเป็น a red pen นักเรียนพอจะเห็นความสำคัญของ parts of speech หรือยังคะว่าการเรียงลำดับคำในประโยคจะต้องเรียงลำดับตามหน้าที่ของคำนะคะ ต่อไป teacher มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนลองเรียงประโยคค่ะ Rewrite the new sentence ให้นักเรียนเรียงลำดับคำในประโยคใหม่นะคะ เรียงลำดับการเรียงลำดับคำในประโยคก็ต้องยึดตามโครงสร้างว่าประธานบวกกริยาใช่ไหมคะ นี้เวลาเราจะเรียงลำดับคำเราก็ต้องมองในประโยคก่อนว่าคำไหนเป็นประธานคำไหนเป็นกริยาที่เหลือจะเป็นส่วนขยาย ยกตัวอย่างประโยคนี้นักเรียนลองเรียงสิคะว่าจะเรียงได้ว่าอย่างไง ตัวอย่างประโยคนี้นะคะ ถ้าเรียงออกมาจะได้ว่า Tom lives on Maple Street. Tom เป็นประธาน เพราะฉะนั้น Tom อยู่ต้นประโยคคำว่า live เป็นคำกริยา ตำแหน่งอยู่หลังประธาน ต่อไปส่วนที่เหลือก็คือส่วนขยาย แล้วเมื่อนักเรียนเรียนภาษาอังกฤษรู้จักคำมากขึ้น นักเรียนก็จะเข้าใจว่าในส่วนของ Maple Street Street แปลว่าถนน ชื่อถนน ถือว่าเป็นคำ adjective ก็ต้องมาอยู่หน้าคำนาม เห็นไหมคะ ถ้าเรารู้จัก parts of speech เราจะเรียงลำดับคำได้อย่างถูกต้อง ลองมาดูข้อที่2นะคะ เขาให้มาว่า he a student new is นักเรียนจะเรียงลำดับได้ว่าอย่างไรคะ ลองดูสิคะ ค่ะ เมื่อเรียงลำดับออกมา เราก็ต้องเอาประธานขึ้นต้นแล้วตามด้วยกริยาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราก็จะเรียงได้ว่า He is a new student. He is a new student. He เป็นประธาน subject is เป็นคำกริยาตามด้วยส่วนขยาย ในส่วนขยาย new เป็น adjective ใช้ขยายคำนาม เพราะฉะนั้น new ต้องอยู่หน้าคำนามคือ student เห็นไหมคะ ความสำคัญของ parts of speech ต่อไปข้อที่ 3 math he enjoys นักเรียนจะเรียงลำดับประโยคนี้ได้ว่ายังไงคะ ค่ะ การเรียงที่ถูกต้องสำหรับประโยคนี้ก็จะเป็น he enjoys math. He enjoys math. He เป็นประธาน enjoys เป็น verb กริยา ตามด้วยส่วนขยาย โอเค ไหนมาลองอีกข้อนะคะ Piano the he plays นักเรียนจะเรียงได้ว่ายังไงคะ ค่ะ ประโยคที่ถูกต้องก็คือ He plays the piano ใช่ไหมคะ He เป็นประธาน plays เป็นคำกริยาตามด้วยส่วนขยาย เห็นไหมคะว่า parts of speech จะเป็นตัวบังคับการเรียงลำดับคำในประโยค นักเรียนต้องเรียงให้ถูกต้องนะคะ ต่อไป teacher มีแบบฝึกหัดเป็นการบ้านมาให้นักเรียนได้เอาไปฝึกฝนเอาไปทำนะคะ 5 ข้อนี้ teacher ฝากไว้เป็นการบ้านนะคะ นักเรียนลองทำดู ยึดหลักนะคะ หน้าที่ของคำในประโยค ในประโยคจะต้องประกอบด้วยประธาน บวกกริยา แล้วตามด้วยส่วนขยาย แล้วคำ adjective คำคุณศัพท์ จะต้องนำหน้าคำนามเสมอนะคะ ยึดหลักพื้นฐานเท่านี้ก่อนนะคะ ต่อไปในบทต่อๆไปเราจะไปลงในรายละเอียดของ parts of speech แต่ละตัวเพื่อให้นักเรียนทราบตำแหน่งของแต่ละคำในประโยคนะคะ โอเค Parts of speech ทบทวนอีกทีนะคะ Parts of speech ก็คือชนิดของคำ เราจะแบ่งชนิดของคำตามหน้าที่ของคำเป็นหลัก เมื่อเรารู้หน้าที่ของคำ เราก็นำคำนั้นไปวางให้ถูกกับตำแหน่งของเขานะคะ และอย่าลืมนะคะ การรู้ parts of speech จะทำให้เราสามารถเข้าใจและใช้คำภาษาอังกฤษได้ถูกต้องมากขึ้น ค่ะ วันนี้teacher ฝากทิ้งเอาไว้ว่า